5 seconds.
มาเราเล่นอะไรดีเกมนี้ Enigma แบบ safe Batrider ไหมอยากเล่น Batrider วะอยู่ไหนวะ
ถ้าลาก่อยก็บอก work ใช่ไหม
นายไม่มั่นใจในมิตรสหายอ่ะโอ้อยู่แล้วครับ ถ้ารอบเมื่อกี้แพ้ก่อนแล้วจะ talk ยาวๆ
10 seconds.
<laughs> แหมจะ
5 seconds remain.
รู้จักกันไม่นานนี่จะรู้ใจกันเกินไปแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ก่อยรู้จักแก๊ง76ไหมครับ อะไรคือแก๊ง76อ่ะ เห็นเลข76นึกถึงแบบจังหวัดอ่ะจังหวัดประเทศไทยอ่ะที่ตอนนี้น่าจะมี77ละ สมัยเด็กๆยังเป็น76อยู่ ไม่อันติร่างแย่นะเกมนี้ผมขอ <laughs> โอ้ยและโซ่ลิงเก้นเนี่ยจิ๊บจิ๊บครับผมก่อยเนี่ยเคยดูมลิงเก้นมาแล้ว <laughs> บิงไปตูม แล้วก็แพ้ โอ้มันเลือกสลามมาแก้ทางเรานี่หว่า เสียงลิงเก้นเด้งบาดไปถึงวิญญาณใช่ใช่ใช่โอ้โห ดูมเป่ง แผะ แล้วก็เงียบ ไว้อะไร5 วิ
Got a bat-sized view of the battle.
อะไรคือโซเยอร์76คืออะไร เดี๋ยวเราไปเจอบิสเซนแบ็กให้ไหม เปลี่ยนกันไหมจริงๆก็ดู work อยู่นะ เอาไหม
Prepare for battle.
อยากไปก็ได้นะ เพราะว่ายังไงก่อยก็สู้เวลหนึ่งกับมันได้
บิสเซนแบ็กเราสู้ได้แต่ว่า สลากเอาสเปกเตอร์ไปน่าจะง่ายกว่า
Yeah, girl.
แต่จริงคอกเวิร์กต้องไปข้างบนด้วยถ้างั้นน่ะ จะได้ค่าบีบีได้เลย
What a ride.
ก็ดิก็ มาเลย
Here we go. Not yet. Woohoo! Oh, yeah.
โอ้โห Magic Stick นี่แบบชาร์จขึ้นแบบทวีคูณมากเลย
Sorry.
แม่งมี Undying มากับ Bristleback อ่ะ โอ้โห ถ้า Spectre มาเลนนี้แม่งยับแบบผมบอกเลยนะ ถ้า Spectre มาเลนบนนี่คือเป็นขี้อ่ะ Undying Bristleback มาด้วยกันอ่ะ
We ride.
บ้าบอชิบหาย โอ้โห
What a ride. Peeling out.
ที่ตกเยอะไปเลยนะ
Fly back. One 4 5 coming up.
สวย <laughs> มึงโดน6
First blood.
stack มึงไม่หนีแล้ว Bristleback <laughs> ทำอะไรของมึง ทำอะไรของมึง Bristleback เออสวยงาม
Hell yeah.
<laughs> สวยงามไปหมด
Steady on, girl.
Bristleback อย่างห้าวอ่ะเมื่อกี้
Carving the lanes.
โอ้ยมันไล่ว่ะมันไล่ว่ะ ตายเนี่ย
Love that smell.
โอ้โห
Look out!
โอ้ยตายจริง
That's a free ride.
เอ้าแต่มันไดป้อมมาตายเหมือนกัน <laughs> อะไรของมันเนี่ยตาย2ตัว
Again.
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่มันเล่นอะไรอ่ะ คุ้มเฉยโอ้โห Clockwerk อย่างรวยอ่ะ
Here we go.
งงเลย
Come on, girl.
<laughs> มีคน กาวแข่ง
Woo!
สุดยอดอ่ะ เออสงสัยมันแค้นมากอ่ะ Bristleback มันคงบอกเพื่อนมันว่าให้เข้าอ่ะ Bristleback สั่งนึกภาพ Bristleback สั่งอะไรเองอ่ะเอ้ยมึงรวยไปมันเอามันได้มันอะไรเงี้ย แบบบับแบบด้วยพลังแห่งความแค้นอ่ะ ที่โดน first blood
Keeping my knees in the
Bristleback มันเรียนรู้แล้ววะ มันไม่สดแล้ววะ มีคนได้เรียนรู้ เฮ้ยเราไว้ใจสหายร่วมรบดิเมื่อกี้เรายังไว้ใจไลท์ซิลเลอร์เลย โอ้โหอย่างลาก่อยด้วยนะไม่ไว้ใจสหายร่วมรบ
Hell yeah.
ขึ้นชื่อว่าสงครามเนี่ยพวกพ้องคือที่หนึ่ง เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว5 stack มา มึงก็ spam skill เหมือนกูแหละได้ช้าเหมือนกัน
Swoop in. We ride.
โอ้โหแมงมุมโดนหนักเลยว่ะ
Carving the lane. It's not time yet.
The bat.
Your middle tower is under attack.
Oh, yeah. Come here. Got a hot take coming. Hail from the sky.
Killing spree!
Bye, baby.
ไว้
The enemy attacks your middle tower.
Hey, up here. Hell yeah. Bat breath. Love it. Hell's above. Behold my searing chains. Heal it out.
ถอยถอยถอยหินหินหิน
Oh, look out. Hail from the skies.
ไว้
Killing spree!
Keeping my knees in the breeze.
ทำไม มันเอากลางหนักจังวะ
Carving the lanes. Got a hot date coming.
เฮ้ย
So up.
อันติขีเหรอเมื่อกี้
Yeah, girl.
No
Oh, yeah.
Your middle tower is defending itself.
จะจับสลัก <laughs> วันนี้วันอะไรวะเนี่ยลาเวทรู้ชันแล้วอันติคีอีก what the fuck โอ้ย
เอาปักมาตรงนี้เนี่ย
ไลฟ์นี้เอาฮา ผมก็ว่างั้นแหละ ฮาเกินไปแล้ว
We ride. Bonded, you and I. This is gonna sting.
อ้าว
I'll need it when I need it.
ที่ผมนึกว่าผมไป ผมไม่ได้ไป
Look out! My traps fail.
The enemy attacks your middle tower.
Damn! Oh, yeah!
Dominating!
โหดไม่ได้ก็เอาฮาวะ
ถ้าบนมาคนหนึ่งฆ่าได้เลย
<laughs> และโซ่ทางจิตใจ <laughs> สลักไม่กล้าสู้เลน Batrider แล้วฮะเจอแล้วโซ่ทางจิตใจ
Keeping my knees in the breeze.
Tower is under attack.
Love that smell. Here we go. Easy there. What a ride.
ไอ้เหี้ย ulti พอดีเลย โหเมื่อกี้ผมแบบกดเมาส์แล้ว อะกดเมาส์แล้วอะ
Steady on, girl.
โอ้โหเมื่อกี้แบบไอตัว cursor ขึ้นแล้วอะโอ้โห รอดไปนะสลักนะ โอ้ย
Oh, yeah.
รอดไปนะรอดไปนะ
Fly back.
Gotcha!
เอามาสดอีกนะ
Coming up.
มาดิ ข่าวนี้ก็ขูดถูกตัวแล้วข่าวนี้จับไม่จับคลิปแล้ว
Your middle tower faces a terrible test.
คลิกถูกเลย
Riding wild. What a ride!
Double kill!
Oh, yeah!
สวย โอ้โห Spectre อย่างฟรีอะ Spectre อย่างฟรีอะโอ้โหอย่างโหด
Keeping my knees in the breeze.
The enemy attacks your top tower.
That smell.
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะฮะฮะ
Look out!
อุ้ย ulti เลยว่ะ
Yeah, yeah, girl!
<laughs> ล้างจ่าย ulti เลยวะ ของป่าผมยังไม่มีอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บให้คนอื่นใช้ก่อน
Shadow of the bat.
เฮ้ยมี blink มี blink เปิด blink ใส่ Ember กัน ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย hookshot อะเก็บไว้เดี๋ยว blink ให้
Carving the lanes.
แต่มันเป็นช่วงกลางวันวะไม่มี smoke ด้วยมันน่าจะเห็นแล้ววะ
Here we go.
ให้ผมซื้อให้
เฮ้ยแมงมุมเอาได้ปะแมงมุมเอาปะ
Soaring. Let's go. Hells above.
Oh shit.
อีกแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย
We thank you. Keeping my knees in the breeze. Oh, yeah.
จะร้องไห้แล้ว
Hell yeah. Shadow of the bat.
เขินมากเลยอ่ะ มาเลยมาเลยวิ่งเข้ามาข้างหลังเลย
ผมมา
เฮ้ยสลากมาด้วย กูบินหนี
Got a hot take coming. Fly back.
สวยสวย
Unstoppable!
Barbecue.
The Radiant Glyph is now active.
What a ride. No sorceries avail.
ไม่มีมานาพี่
Carving the lane.
Your top tower is under attack.
เอาอันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
มานาผมไม่พอ มานาผมไม่พอ skill แล้วนะพี่
The enemy's middle tower can withstand no more. Look to your top tower.
ทำไมเราตามมันไม่ทันเลยวะ ตีเสาก่อนไหมเสาอยู่ไหนวะ
Now you must decide
โอ้ยอันได
what comes next.
พี่ อันไดทำให้วิ่งช้า
Radiant have fortified their structures against attack.
คอนเทนต์ เออทำไมวันนี้มีแต่คอนเทนต์วะ
Hell yeah!
เออไม่ได้ตั้งใจ
In your face.
ทำอะไรกันวะเนี่ยสมองสองตัวมาทำอะไรกันเนี่ย เห็นด้วย
Here we go.
อย่างฮา
ผมว่า
เฮ้ยสเปคเดี๋ยวว้าไปสเปค
ได้ได้ได้
ตรงนี้มีวาร์ปนะ
Sorry. Love that smell. Steady on, girl.
สวยสวยกลับ
โดนแก้
เฮ้ยเอามีไนท์มาสวยสวยสวย
What a ride. Yeah, yeah, girl.
เดี๋ยวผมนำก่อนก็ได้
ป้อมมันยังไม่แตกไงประเด็นอะ
Yeah, hell's above. Rock it on. Split the lane. That's hot. Hell yeah.
สลากตัวจริงมันอ่ะเฮ้ยตัวจริงตัวจริงตัวจริงมีอันติมีอันติ
ตัวจริงตัวจริง
What a ride.
เฮ้ยอันดอยอยู่นี่อันดอยอันดอยอันดอยพี่อันดอย
Time for some rope work. Hell yeah. Hot damn. Purification. Killing spree.
Enemy top
โอ้ยจจจจจจ
Spree. Here we go.
ในป่าน่าจะเจอเฮ้ย 4M ได้นะเนี่ย เข้าไม่ได้ว่ะคลิปอย่างเยอะเลยอ่ะ
Yeah, yeah, girl. No sorceries avail.
Enemy's bottom tower has fallen.
รอยต้นแมงมุมนะ
Double damage.
ทำไมทีมมันหิวจังวะดูเอมเบอร์ดิ
Rock it on.
อืม
Steady on, girl. Carving the lanes. 145 coming up.
ออกไป
Whoa!
ตรงนี้ไม่หวานนะตรงนี้ไม่หวาน
We ride. Yeah. Here we come.
ช่วยไม่ได้วะแย่จัง
Archimedes.
เอาอะไรวะเนี่ยแมงมุมทำอะไรอะ
มันมีหวานตรงเนี้ย
เมื่อกี้จังหวะสเปคเข้าอะแล้วแมงมุมก็ไม่เข้าแล้วแบบเหมือนมันไม่ได้เล่น
Got a hot date coming.
เหมือนแปลกๆอะเมื่อกี้
ปล่อยเอมเบอร์อยู่คนเดียวเลย
Carving the lane.
What a ride! Incoming! No.
เอา
Got a hot date coming. Shadow of the bat. Yeah, out! No source of I'm wicked sick. Damn, hell yeah! Whooping them in. Fish out of water.
สวยมาก
Shut
Your top tower is under attack.
your
Nice.
Oh yeah!
อ๋อแล้วอะไรกันวะเนี่ยตรงเนี้ย
What a ride!
แม่งเยอะเกินไป
นี้ละ
Steady on, girl.
อ๋อเวรกรรมเกิดอะไรขึ้นวะ
Hell yeah!
เอ้ยได้อันนี้แล้วนะ
Here we go.
สลักมาสลักมา
Woo-hoo! Yeah, girl!
Roshan has fallen to the Dire.
Rover, 145 coming up.
ฝันไปเหอะมาไล่ฆ่าไปเลยเด้อฝันไปเหอะ
มาแล้วนะเฮ้ย
Not ready.
เอ้ยสวยครบ
Move denied. Carving the lane.
ไม่มีดัตหรือมงสลักเลยเหรอ
Scorching, baby.
All walk forward without fear, my friends.
Love that smell.
เออโอ้โหสวยมากครับ support thank you
ไหนวะ
ไป ด้านกลางได้สบาย
Keeping my knees in the breeze. Hell yeah!
Domination!
Oh yeah!
เฮ้ยบนตี้บนตี้
มี ulti นะมี ulti นะมี ulti นะ
Catch it with fire. That hell's above.
เอาไอ้เมื่อน่ะ
Mega kill!
สวย
Unbelievable! Double kill!
สวย <laughs> Nice
Killing spree! Triple kill!
Nice
Peeling out.
คาราฟาเบเรเดอร์มันเฉยๆนะ ไม่ได้แบบดีมากมายอะไร ของมันกิมมิกอะ
Look out!
Right this way.
นาน กูจอบ
Unstoppable!
Oh yeah.
เข้าได้ปะ
Domination!
โอ้โหโหดจังวะ
Be ensnared in fire. Hell yeah. Do it with flair. Love that. What a ride.
This is the real deal. Unbelievable! Monster kill! Double kill! To ruin.
In the breeze.
โห Batrider อย่างโหดอะทุกคนเกมเนี้ยถึงเราจะจับ Illusion ไปหนึ่งทีก็เหอะ
The enemy's middle barracks has fallen.
ก็โหดอยู่ดี เฮ้ยเอาสไลด์อีกรอบนะ
Heroes, help us to stop it.
มีคนมันไส้ไป
ผมมีฮุกช็อตผมมีฮุกช็อต
Heat wave coming.
ไอ้เหี้ยโทษโทษโทษช้า
Unbelievable!
เอาทำไมกดวาร์ปวะ
Nothing like a little cool down.
หลอนเหี้ย
The enemy's top tower has fallen. You have destroyed the enemy's top barracks.
ผมยังเจ็บอ่ะถอยก่อน
Shit! Double kill!
ทุกคนลาก่อน
Not yet.
ทำไมอยู่ดีตายหมดเลยอ่ะ
ทุกคนโดน Clockwerk ขังตายหมดเลย
<laughs> ออกเวิร์ก
Here we go. One force fire coming up. What a drag. Look out.
วาร์ปได้วาร์ปได้
Monster kill! Killing spree!
ก่อนไปทำอะไรตรงนั้น
โทษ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 มันเอมเบอร์มันมาเร็วมากเลยอ่ะ
มีความหิวในจิตใจ
ไหนไหน
โอ้
You
อ้าว
have learned well. Sorry, I had to bail. Keeping my knees in the breeze.
สเปกเตอร์กำลังมา ช่วย
ผมมาผมมาผมมา มี
Healing out.
ขวา
อ้าวไม่ต้องแล้วว่ะ
My soul's on fire.
ทำไมมันเดินตามเราโคตรโคตรโคตรห้าวเลย
We ride.
The enemy's bottom tower has been demolished.
ไปลุยเอ็นมัน
Yeah, yeah, girl. This is gonna burn. Yeah, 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 yeah. Bang!
Fear not,
Death from above.
Your place.
Killing spree! Double kill!
ถอยถอย
เฮ้ยเขากำลังอัปเดต patch อยู่
ใครอัปเดต patch
Another.
ตายอย่างช้าๆ
Yeah, girl. Will break.
Dominating! Mega kill!
ไว้
Double kill! Radiant structures are fortified.
Purify. Fear not heresy.
The enemy's bottom tower is gone.
Yeah.
You destroyed the enemy's bottom barracks.
เอมเบอร์โดนไฟเผาตายเออจริง
Spirits have broken from us.
อย่างงง
The enemy's bottom barracks has fallen.
Oh, yeah. I'm under attack. Roping it in.
Unstoppable! The enemy's top barracks has fallen. You
เย้
now have mega creeps.
ทุกคนโอ้โห เห็นความโหดของ Batrider แล้วยัง
The enemy's middle tower has been destroyed.
โอ้โห
The enemy's middle tower can withstand no more.
เยี่ยม
This is the real deal!
All wands will break. After 'em. Got a hot date coming.
ผมเลิกเล่น Dota ไปตั้งแต่สมัยมหาลัยแต่ดูแลก่อนทุกตอนเลยนะครับ
Dire
เอ้ยขอบคุณมากครับผม
victory!
คุณทาดาเดลี่ ขอบคุณครับผม
Ah, yeah.
จับ illusion ได้โหดมากครับ เล่นดีทั้งเกมทำไมโฟกัสตรงนั้นล่ะครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด Subscribe ช่องlakoi Dota 2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ